ฮะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ย ชาวเน็ตคนหนึ่งเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดแล้วมีการตั้งคำถาม2คำถามช่วยตอบหน่อยนะคะ เคยเจอลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ไหม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเคยเจอเนี่ยควรทำอย่างไรเรา3คนเมื่อสักครู่นั่งคุยกันเรื่องนี้
อา
กรณีคนที่มาเช็ดกระจกโดยที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยนะคะตามแยกต่างๆ
ครับ
อืม
ตอบเลยว่าเคยเจอทำยังไงฉันขับหนีเลยถ้าเกิดไม่ติดไฟแดงคุณทำยังไง
อืม ก็ขยับรถเพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ต้องการให้คุณมาเช็ด
แล้วเขายังดึงดันที่จะไปเช็ดอีกไหม
โอ้โหถ้าได้ยินเสียงคงได้ยินคำด่าตามมา
เออ นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เขาเจอ
ทำยังไง
ครับ
ค่ะเขาก็ทำคล้ายๆกับก๊อฟเลยแต่คนนี้เขาไม่พอใจเขาเอาน้ำยาค่ะสาดใส่รถคุณผู้ชมกลายเป็นคลิปนี้นะคะลองดูหน่อยค่ะ
อันนี้คือเราห้ามไม่ให้เขาทำนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังทำ คือ เขาน่ากลัวมากเลย ชาร์จนี่เราพยายามเลื่อนรถแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังคงทำ เราบอกเขาแล้วว่าเราไม่ทำ น่ากลัวมาก เรามาขอ ไม่ต้องมาไหว้นะคะ คือไม่ทำค่ะ ไม่ทำ พอเราไม่ให้ค่ะ เขาก็มาปาดแบบเนี้ย คืออะไรอ่ะ คือเราไม่ได้อยากได้อ่ะ อยู่ๆก็ลุมอ่ะ ที่แยกนี้ตลอดเลยแยกพงเพชรเนี่ย อันนี้
ปักหมุดให้แล้วนะคะแยกพงเพชรเรียนว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพมหานครน่าจะเคยเจอประสบการณ์คล้ายๆกันแบบนี้นะ
อืม
คือ
คุณดูนะพอไม่ให้เงินทำไง
เขาน่ากลัวมาก
อืม
เช็ดป้ายน้ำยาไว้แบบนั้นนะไม่เช็ดออกให้ด้วย
เลย ชาร์จนี่เราพยายามเลื่อนรถแล้วนะคะ
แล้วคนกลุ่มนี้นะบางทีเขาเลือกด้วยนะ
แต่เขาก็ยังคงทำ
ค่ะ
เลือกถ้ามองไปเห็นคนขับเป็นผู้หญิงยิ่งเข้าไปเช็ด
เราบอกเขาแล้วว่าเราไม่ทำ
ปุ้ยเนี่ยเดินบ่อยพี่เบิร์ต
กลัวมาก
เออ
เราก็ทำคล้ายๆกับคุณผู้หญิงนี่แหละขยับรถให้รู้ว่าเราไม่โอเคเพราะบางครั้งเนี่ยรถเราล้างมาสะอาดคุณนึกออกไหมแล้ว
เรามาขอ ไม่ต้องมาไหว้นะคะ
อืม
ผ้าดำปีอะ
คือไม่ทำค่ะไม่ทำ
แต่บางคนเขาก็ดีนะ
พอเราไม่ให้ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าบางทีเขาโค้งคำนับก่อนว่าจะให้เช็ดไหม
ให้เช็ดไหมอย่างเงี้ยโอเค
ถ้าไม่ให้เช็ดเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็เดินผ่านไป
อืม
ค่ะไอ้อย่างกรณีที่โค้งคำนับก่อนนี่ฉันบอกไม่ต้องเช็ดนะแต่ฉันก็ให้
คืออะไรอ่ะคือเราไม่ได้อยากได้อ่ะ อยู่ๆก็ลุมอ่ะ
อ่า
เงินนะเพราะรู้สึกว่าเขาทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริต
ที่แยกนี้
เออ
อย่างเงี้ยเราก็สนับสนุนนะคะแต่อย่างเงี้ยไม่สนับสนุนเลยค่ะ
ตลอดเลย เราห้ามไม่ให้เขาทำนะคะแต่ว่าเขาก็ยัง
เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะไปเจอประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หลังจากที่เธอขับรถจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกพงเพชรเธอไปเจอแก๊งใช้คำว่าแก๊งเพราะอะไรมีผู้ชาย 2 คนค่ะ
ทำ นี่เราพยายามเลื่อนรถแล้วนะคะ
มาเช็ดกระจกคนแรกเนี่ยเดินไปที่คันหน้าส่วนคนที่2เนี่ย
แต่เขาก็ยังคงทำเราบอกเขาแล้วว่าเราไม่ทำ
เดินมาเช็ดกระจกรถของเธอแม้ว่าตอนนั้นเธอจะยกมือห้ามแล้วนะบอกว่าไม่ให้เช็ดแล้วก็เลื่อนรถลักษณะถอยหน้าถอยหลังเล็กน้อยเป็นสัญลักษณ์บอกไม่ให้เช็ดแต่ชายคนดังกล่าว no สน
ไม่ต้องมาไหว้นะคะ
no care ค่ะไม่สนใจ
คือไม่ทำค่ะไม่ทำ
ยังคงเช็ดกระจกต่อไป
พอเราไม่
อืม
ก่อนที่จะเดินมาไหว้ย่อแล้วก็ขอเงินค่าเช็ดกระจก
เขาก็มา
แต่เธอไม่ให้เพราะไม่อยากสนับสนุนวิธีการแบบนี้ชายคนดังกล่าวก็เลยใช้น้ำยาเนี่ยมาป้ายที่กระจก
ปาดแบบนี้ คืออะไรอ่ะคือเราไม่ได้อยากได้อ่ะ อยู่ๆก็ลุมอ่ะ
แล้วไม่เช็ดออกให้หลังจากนั้นก็เดินหนีไปเนี่ยเห็นไหมเธอต้องใช้ก้านปัดน้ำฝนปัดน้ำฝนเองนะ
ที่แยกนี้ตลอดเลยแยก
เออ
เรื่องนี้ค่ะแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็นำมาโพสต์ไว้ในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดแล้วก็มาสอบถามความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะว่าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างและควรทำอย่างไร รับมืออย่างไรกับเรื่องนี้เพราะเจอเหตุการณ์แบบนี้มา 3 ครั้งแล้วนะคะ
นี่เราพยายามเลื่อนรถแล้วนะ
ชาวเน็ตค่ะ
แต่เขาก็ยังคงทำเราบอกไปแล้วว่าเราไม่
ชาวเน็ตว่าไงไม่ใช่ชาวเน็ตอย่างเดียวชาวเรา3คนด้วย
เออ
อืม
ปุ้ยพี่เบิร์ตก๊อฟด้วยนะคะ
ครับ
เราก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ชาวเน็ตบอกว่าประสบการณ์แย่ๆแบบนี้เขาก็มีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้ตำรวจในท้องที่เนี่ยมาตรวจขันคนแบบนี้ด้วย
มันมีหลายแยกด้วยนะ
ใช่
เออ
คืออันเนี้ยมีหลายประเด็นในนี้ครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้คือ
เยอะเลย ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะมีเด็กแต่งตัวมอมแมมเด็กเล็กๆมาอยู่ข้างๆด้วยเรียกความสงสารจากคนเราที่ใช้รถใช้ถนนแต่
อืม
อาชีพแบบนี้และทำแบบนี้ผิดกฎหมายครับ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมต้องชั่งใจไอ้สงสารก็สงสารส่วนหนึ่งผมพี่รู้ว่าที่ปุ้ยให้ตังค์อ่ะคือเห็นใจสงสารเขา
ใช่
อืม
นะครับแต่อันนี้จริงๆเรื่องของอาชีพแบบนี้มันผิดกฎหมาย
อืม
ฉะนั้นก็ลองดูเห็นจัดระเบียบเข้มข้นกันอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยให้มีอีกบางทีก็บอกว่าสงสารเขา
อืม
ไอ้สงสารเขาเนี่ยแหละครับเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีเพราะมันก็มีฮะคนที่อย่างก๊อฟบอกคือ โค้งขออนุญาตก่อนไอ้เราโบกมือเขาก็ไปอันนี้ก็สบายใจทั้งสอง
โค้งคำนับก่อน อา ครับ
ค่ะ
ฝ่ายแต่ไอ้แบบนี้ครับ
ไอ้ลักษณะแบบเนี้ยคุกคามและ
มันเป็นการคุกคาม
คุกคามคุกคามบางทีเขาก็ด่าเราด้วยซ้ำไป
นะคะ ใช่
นะครับ